สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล FA Cup อังกฤษในรอบรองชนะเลิศประจำเช้าวันจันทร์ที่ 19 เมษายนกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่า จิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะนักบุญเซาธ์แฮมป์ตันไป 1-0 ครับ จากลูกยิงของเกเลชีอิเฮนาโชครับฮอตจริงๆฮะยิงเข้าไปนาทีที่ 55 ครับแหม แฟนแมนยูคงจำได้ครับ นัดที่แล้วก็เขี่ยแมนยูตกรอบอิเฮนาโชในนัดนี้มาเขี่ยเซาธ์แฮมป์ตันตกรอบอีกครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้าชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งนะของทางเลสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากที่ห่างหายมานานมาก ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็จะไปเตะกันในวันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคมตอน 5 ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็เลสเตอร์ซิตี้ที่ยังไม่เคยได้แชมป์ FA Cup เลยนะฮะ เข้าชิงครั้งล่าสุดก็ไปแพ้แมนซิตี้นู่นเมื่อปี 1969 ประมาณ 50 กว่าปีที่แล้วครับ ก็รอลุ้นแชมป์ครั้งแรก ส่วนเชลซีแชมป์เก่า 8 สมัยครับ ปีที่แล้วก็เข้าชิง แต่ว่าแพ้อาร์เซนอลไปก็มาลุ้นแชมป์ครั้งที่ 9 ของตัวเองครับ เดี๋ยวได้รู้กันนะฮะ เดือนหน้าว่าใครจะคว้าแชมป์ FA Cup ในปีนี้ไปครอง